โอ้ย 안녕하세요 สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ก็พาน้องจูอึงมาถ่ายรูปนะ เหมือนว่าครบรอบ1 ปีค่ะ แล้วก็แบบพาน้องป๊าป๊าก็นั่งอยู่ตรงนี้ ก็นั่งรอนะคะ เพราะว่าเรามาก่อนเวลา ตอนนี้ที่เกาหลีก็ประมาณ 9:20 เขาก็จะเริ่ม 9:30 นะคะ ข้างบนนี้เองไม่ไกล ไหนวันนี้โชว์ความน่ารักของหนูหน่อยค่ะ เป็นเด็กดีใช่ไหมคะ เห็นใครแล้วแบบมองใหญ่เลยนะ ไม่ลอง เดี๋ยวข้างในอาจจะไม่แบบได้ถ่ายรูปนะคะ แต่มามิก็จะมาให้แบบทุกคนได้ดูบรรยากาศในร้าน coffee นะคะ ในตัวนี้เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ น่ากินมาก อันนี้แบบช็อกโกแลตค่ะ ไปกินค่ะ ดูพ่อกินค่ะ อาหารเช้า <laughs> ไม่ใช่อะไร ชัวร์ อร่อยมาก ชิม อร่อยมากเดี๋ยวจะตัวเล็กก็แบบ อร่อยไหมคะมองหน้าแม่ใหญ่เลย อร่อยใช่ไหมคะ นี่นะคะ ฮันยอง เป็นยังไงบ้างคะ เด็กดีของแม่ โอ้ เด็กดีของมามิ ป๊าป๊ามาแล้วป๊าป๊า ถือของมาเยอะเลย มีนมจืออึง เดี๋ยวเราก็จะ นี่ เราก็จะเดินนะคะ เอาไว้ข้างนอกกัน ให้พันจัน บรรยากาศข้างนอกก็จะประมาณนี้เลย ช่วงตอนนี้ตอนเช้านะที่เอามาเนี่ยคือมากันเช้ามากประมาณ9 โมง เสาร์อาทิตย์คนไม่ค่อยเยอะนะคะเราก็จะเดิน นี่ เราจะไปกันแล้วนะคะ ระหว่างรอไฟแดงนะคะ เดี๋ยวเราก็จะ แบบนี้เลย คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวแม่จะลงคลิปวิดีโอ รูปภาพที่จูอึนได้ไปถ่ายในวันนี้นะคะ ยังไงก็ฝากติดตามครอบครัว JuEun Family กันด้วยนะคะ ใครที่สนใจรับผลิตสกินแคร์ Make in Thailand Make in Korea ก็สามารถทักมาหาออม่าได้เลยนะ นี่บอกเลยว่ามีความสุขแล้วก็แฮปปี้มากๆ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
สำหรับเพื่อนๆ คนไหนที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน ขอบคุณมากค่ะ เพื่อนๆ คนไหนอยากให้ออม่าทำคลิปอะไรสามารถพิมพ์ใต้คอมเมนต์มาได้เลยนะคะฮันยอง in Korea ค่ะ บ๊ายบาย